สิ่งที่เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะ ไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลไม่ใช่สมาธิ สิ่งที่เป็นบุญใหญ่ที่สุดคือปัญญานะ ทำทานรักษาศีลทำสมาธิก็จะทำให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุข แต่การเจริญปัญญานะจะพาเราข้ามภพข้ามชาติได้พ้นทุกข์ นะ วันก่อนหลวงพ่อจึงถามนะพวกเราลองวัดใจเราเองสิ ที่เรามาปฏิบัติเนี่ย เราอยากมีความสุขหรืออยากพ้นทุกข์ คนส่วนใหญ่อยากมีความสุขนะ นั่งสมาธิก็อยากมีความสุข ทำทานก็อยากมีความสุขนะถือศีลก็อยากมีความสุขนะ คนที่อยากพ้นทุกข์มีน้อยนะ คนที่อยากพ้นทุกข์ก็คือพวกมีปัญญาแก่กล้านะ เห็นเลยในโลกนี้นะ ถึงเรา ร่ำรวยแค่ไหนนะเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น ถึงเรามีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตแค่ไหนเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายปรารถนาเนี่ยไม่ใช่ความสุขแต่ปรารถนาความพ้นทุกข์ นะอะไรเป็นทุกข์ล่ะนะกาย